สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์นะครับคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมถึงวันที่ สิบหก กันยายนนะครับเป็นดวง สิบเก้า วันด้วยกันระยะดวงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคมนะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักจากการเปิดไพ่ยิปซีทั้งหมดสามสำรับเช่นเดิมนะครับก็เป็น โดยปอคร่าวๆนะครับ เป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับคำพยากรณ์จึงมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาพลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับก็ขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีสิงห์นะครับ ดวง สิบเก้า วันนี้จะเป็นไปแบบใดบ้างในในเรื่องของการงานก่อนนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีสิงห์นะครับในช่วง สิบเก้า วันในเรื่องของการงาน ไพ่ใบแรกนะครับของชาวราศีสิงห์ Three of Swords นะครับช่วงนี้ชาวราศีสิงห์อาจจะมี อะไรที่มันเข้ามาสร้างความยุ่งยากให้เกิดขึ้นในเรื่องของจิตใจนะครับที่จะต้องตามแก้ตามจัดการนะครับที่อาจจะสร้างความรู้สึกไม่ค่อยเป็นที่พึงพอใจสักเท่าไหร่นะครับที่สิ่ง เข้ามาสถานการณ์ของการงานนะครับที่อาจจะต้อง มีปัญหาอาจจะในเรื่องของเพื่อนร่วมงานหรือที่ทำงานนะครับที่บางทีอาจจะไม่ค่อยลงรอยกันนะครับอาจจะเพื่อนร่วมงานด้วยกันที่สร้าง ปัญหาเกิดขึ้นและส่งผลมาถึงชาวราศีสิงห์นะครับหรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาระหว่าง เพื่อนร่วมงานกับชาวราศีสิงห์เองนะครับหรือไม่ก็ในเรื่องของเกี่ยวกับการงานที่อาจจะเกิดความยุ่งยากลำบากใจนะครับที่อาจจะมาสร้างความ รู้สึกไม่ค่อยดีในช่วง สิบเก้า วันนี้ให้กับ ชาวราศีสิงห์นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องอาจจะต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับในการที่จะสร้างความรู้สึกที่ดีๆนะครับ Eight of Wands นะครับการที่จะเริ่มต้นนะครับที่จะไปสู่ของ ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับหรืออีกความหมายหนึ่งที่ผ่านๆมาบางทีชาวราศีสิงห์นั้นอาจจะ เจอกับสถานการณ์ที่เป็นความยุ่งยาก ลำบากใจนะครับหรือมีปัญหาในเรื่องของ ที่ทำงานนะครับที่มีเข้ามาหรือกับการงานที่อาจจะสร้างความยุ่งยากให้เกิดขึ้นที่สร้างความรู้สึกไม่ดีให้เกิดขึ้นในจิตใจนั่นเองและก็จะมีการ ผ่านไปกับสถานการณ์เหล่านั้นแล้วก็มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงสิบเก้าวันนี้นะครับเพื่อที่จะไปสู่ของความเติบโตปริใบแตกยอดออกดอกออกผลในเรื่องของการงานในเรื่องของธุรกิจกันต่อไปนะครับหรือบางคนที่ผ่านมานั้นอาจจะอยู่ในช่วงของการว่างงานนะครับที่สร้างความรู้สึกไม่ดีให้เกิดขึ้นและก็ช่วงนี้จะมีโอกาสของการงานที่จะมีเข้ามาให้กับสำหรับคนที่ว่างงานนะครับได้มี งานทำนะครับหรือไม่บางคนก็อาจจะเริ่มต้นในเรื่องของการทำธุรกิจเพื่อเป็น งานของตัวเองนะครับอาจจะไม่ต้องรอในเรื่องของการเป็นลูกจ้างให้มีใครเข้ามาจ้างให้มีงานทำนะครับก็จะเริ่มต้นของการดำเนินธุรกิจของท่านเองนะครับเป็น งานส่วนตัวนะครับที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ Seven of Swords เจ็ดดาบนะครับ บางทีที่ผ่านมานั้นก็ทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นบางคนเกิดการชะงักนะครับในเรื่องของการ ชะลอในเรื่องของความลังเลนั่นเองนะครับที่ไม่กล้าทำอะไรนะครับแล้วก็ ออกจากสถานการณ์นั้นเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ไปสู่ความสดใสนะครับความเป็นเดอะซันนะครับสิ่งดีๆก็จะมีเข้ามากับการเริ่มต้น ออกจากอะไรที่มันเคยชักช้าเคยล่าช้าไม่กล้าตัดสินใจนะครับบางทีก็ ไปอวงหน้าพะวงหลังอะไรอยู่กับบางเรื่องนะครับที่มันเป็นเรื่องที่บางทีไม่ ค่อยส่งเสริมให้กับชาวราศีสิงห์ในการที่จะเดินหน้ากับการเริ่มต้นอะไรนะครับหรือในการดำเนินธุรกิจของท่าน หรืออะไรที่เป็นงานประจำอยู่แล้วนะครับที่ยังไม่เดินหน้าคืบหน้าเท่าที่ควรนะครับก็จะออกจากสถานการณ์นั้นแล้วก็ไปสู่ความสดใสกับความเป็นเดอะซันในทิศทางที่ดีนะครับ เดวิลนะครับก็จะมีการทุ่มเทเอาใจใส่ในเรื่องของ การงานนะครับก็มีการตัดสินใจมีความกระตือรือร้นรับผิดชอบมากขึ้นทุ่มเทมากขึ้นนะครับเรียกว่าอาจจะมาหมกมุ่นกับเรื่องของการงานในช่วงนี้นะครับ บางทีที่ผ่านมานั้นก็อาจจะมีการละเลยอะไรบ้างนะครับที่ไม่ค่อยรับผิดชอบในเรื่องของการงานสักเท่าไหร่สำหรับบางคนนะครับที่บางทีคนที่เป็นลูกน้องลูกจ้างนะครับที่บางทีมีก็เรื่องของการแอบแอบซ่อนๆในเรื่องของพอลับหลังเจ้านายก็อาจจะมีอะไรที่ ปล่อยปละละเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งบางคนก็ มักจะมีนะครับโดยทั่วไปส่วนมากนะครับบางทีก็พอ เรียกว่าพอเหมือนแมวไม่อยู่ก็หนูร่าเริงนั่นเองนะครับลักษณะก้าวตำนองนั้นก็จะมีการปล่อยปละละเลยในเรื่องของ การงานไปบ้างนะครับแล้วก็บางทีก็จะถูกเจ้านาย แล้วก็คนที่เป็นหัวหน้านะครับหัวหน้าแผนกอะไรก็ตามมีการตำหนิอะไรลงมาก็ทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีที่ผ่านมานั่นเองเกิดความรู้สึก ขุ่นข้องหมองใจที่ผ่านมานะครับก็ต่อไปนี้ก็เริ่มต้นอะไรในทิศทางที่ดีกลับมาทุ่มเทเอาใจใส่ในเรื่องของการงานของท่านนะครับดูเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับรับผิดชอบบริหารในเรื่องของการงานดูแล อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยในทิศทางที่ดีกับการเริ่มต้นปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรียกว่าเปลี่ยนแปลงเรื่องของพฤติกรรมของการทำงานสำหรับบางคนที่ไม่ค่อยรับผิดชอบนะครับส่วนคนที่ทำงานดีอยู่แล้วหรือรับผิดชอบการบริหารธุรกิจใดๆของท่านดีอยู่แล้วนะครับก็มีการดูแลต่อไปอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับเป็นผู้ที่แก้ปัญหาต่างๆได้ด้วยความรู้ด้วยความสามารถรับผิดชอบงานเล็กงานใหญ่ที่ถูกรับมอบเข้ามาก็ดูแลเอาใจใส่ในทิศทางที่การบริหาร กิจกรรมกิจการของตัวเองธุรกิจของตัวเองก็มีรับผิดชอบเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับแก้ปัญหาอะไรที่เป็นเป็นความยุ่งยากนะครับที่บางทีเรื่องของความคิดเห็นต่างนะครับหรือที่ผ่านมาบางทีก็มีอะไรเข้ามาย้อนแย้งในจิตใจของตัวเองนั่นเองนะครับที่ทำให้ชาวราศีสิงห์บางท่านอาจจะมีการปล่อยปละละเลยในเรื่องของการงานหรือหน้าที่ของท่านนั่นเองเรียกว่าบางทีใจหนึ่งอยากทำแต่ใจหนึ่งก็อาจจะย้อนแย้ง ไม่อยากทำแล้วก็มีแอบหลบซ่อนคนที่เป็นหัวหน้างานหรือคนที่ดูแล บริหารควบคุมเราอยู่นะครับพอ รับรอบสายตาก็จะมีอะไรที่มันเข้ามาไม่ค่อยดูแลก็เป็นปัญหาในเรื่องของการงานหรือธุรกิจอะไรก็ตามการงานอะไรก็ตามที่บางทีอาจจะมีความคิดเห็นต่างแล้วก็ทำให้ไม่เติบโตเท่าที่ควรในที่ผ่านมานะครับสร้างความล้มเหลวบ้างหรือว่าเติบโตแล้วแต่ไม่เต็มที่ตามที่หวังบ้างนะครับก็ทำให้เกิดความรู้สึก การที่มองข้ามอะไรไปนะครับ ที่บางที สิ่งที่อยู่ใกล้ๆที่อาจจะเกิดประโยชน์ได้มากกว่านะครับแต่ว่าอาจจะท่านเห็นเป็นสิ่งที่มีคุณค่าน้อยหรือไม่เป็นที่ปรารถนาแล้วก็ไปหวังกับ สิ่งที่จะให้เกิดผลตอบแทนในทิศทางที่มากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ไปทำให้เสียโอกาสที่ผ่านมานั่นเองนะครับที่ทำให้ชาวราศีสิงห์พลาดโอกาสไปแล้วก็เกิดความรู้สึกไม่ดีกับที่ผ่านมานะครับมีความผิดหวังไม่สมหวังดังใจหวังนะครับที่ ธุรกิจอาจจะไม่เจริญเติบโตการงานไม่เดินหน้าเป็นที่พึงพอใจนั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้ สถานการณ์ต่างๆที่มันเข้ามานะครับความย้อนแย้งบ้างอะไรบ้างที่เป็นอุปสรรคปัญหาแล้วก็การที่ท่านไปโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ไกลเกินเอื้อมนะครับหรือสิ่งเรียกว่าที่จะไปคว้าน้ำเหลวนั่นเอง สิ่งที่จะคว้าได้ใกล้ๆบางทีท่านอาจจะมองข้ามไปนั่นเองนะครับก็เป็นสภาวะของ เป็นปัญหาที่ไม่เติบโตในที่ผ่านมานั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปนี้ก็ไปใบสุดท้ายใบที่เก้านะครับก็บอกว่าสถานการณ์เหล่านั้นที่มันเป็นปัญหาสร้างปัญหาให้กับ ชาวราศีสิงห์ที่ผ่านมานะครับจะมีการยุติวางมือลงนะครับเรียกว่าสงครามสงบแล้วใครที่มีปัญหากับเจ้านายนะครับที่ผ่านมาที่อย่างที่กล่าวมานะครับที่มีปัญหามีความย้อนแย้งกันแล้วก็มีด้วยถูกตำหนิติเตียนบางทีก็เที่ยวแอบแอบซ่อนๆไม่ค่อยทำงานแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับที่มีอะไรที่ปกปกปิดปิดแอบแอบซ่อนๆอยู่นั่นเองแล้วก็ทำให้ มีปัญหาในเรื่องของการงานที่เกิดขึ้นทั้งในเรื่องของเพื่อนร่วมงานเองหรือระหว่างลูกน้องกับ เจ้านายนะครับที่เป็นปัญหามีปากมีเสียงกันความคิดเห็นไปคนละอย่างนะครับบางทีก็เจ้านายสั่งอีกอย่างแต่ว่าลูกน้องก็กระด้างกระเดื่องปฏิบัติไปอีกอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับก็ทำให้มีปัญหาในเรื่องของการงานที่ผ่านมาแล้วก็ เกิดความรู้สึกไม่ดีคนที่เป็นหัวหน้าก็อาจจะไม่ค่อยพึงพอใจกับการกระด้างกระเดื่องของลูกน้องนะครับหรือคนที่เป็นลูกน้องบางทีก็เจอกับสภาวะของการสั่งงานที่มันไม่ค่อยตรงไม่ค่อยยุติธรรมอะไรมากก็เกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายเกิดขึ้นเช่นกันนั่นเองนะครับก็เป็นปัญหาให้การงานที่ผ่านๆมาของชาวราศีสิงห์นั้นอาจจะไม่ กระเตื้องเท่าที่ควรไม่เดินหน้าไม่เติบโตเท่าที่ควรนั่นเองนะครับสถานการณ์เหล่านั้นต่อไปก็จะมีการยุติลงนะครับมีการทำความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีแล้วก็มาทุ่มเทเอาใจใส่รับผิดชอบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับโอกาสดีๆนะครับของ ทั้งคู่เป็นลูกน้องเป็นเป็นหัวหน้าหรือผู้ร่วมงานด้วยกันนะครับในการที่จะเข้ามาทุ่มเทนะครับหมกมุ่นเอาใจใส่ในเรื่องของการงานรับผิดชอบมากขึ้นนะครับเริ่มต้นกับโอกาสดีๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงสถานการณ์เหล่านั้นออกจากสถานการณ์ของความรู้สึกไม่ดีที่สร้างให้เกิดความเบื่อหน่ายขึ้นแล้วก็พัฒนาไปในทิศทางที่ดีจะทำให้การงานนั้นเดินหน้าไปสู่ความสดใสด้วยความเป็นเดอะซันจะมีเข้ามาแทนที่นะครับต่อไปนี้คนที่เคย ปล่อยปละละเลยในเรื่องของการงานนะครับก็จะกลับมาดูแลนะครับทุ่มเททีนี้ก็เริ่มกับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ๆนะครับบางทีเวลาหมดแล้วก็ยังทุ่มเทอยู่กับการใช้ การทำงานดูแลเพื่อปรับปรุงแก้ไขไปสู่ความเติบโตในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับเรียกว่ากับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับการที่เปลี่ยนให้แปลกไปจากที่เคยเป็นนะครับเพื่อที่จะให้ออกจากสถานการณ์อะไรที่มันเป็นความเจ็บปวดให้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็จะไปสู่ของความเป็นเดอะซันแทนที่มีเข้ามานะครับออกจากสถานการณ์ที่มันจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้นะครับที่ให้เกิดขึ้นกับสิ่งดีๆนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับชาวราศีสิงห์นะครับว่าชาวราศีสิงห์การเงินจะเข้ามาแบบใดนะครับเมื่อชีวิตของการงานนั้นได้เปลี่ยนเริ่มต้นกับดีๆแล้วก็ไปสู่ของความเป็นสดใสกับความเป็นเดอะซันซึ่งว่าสิ่งที่ดีก็จะมีเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับคนที่ว่างงานก็มีโอกาสเรื่องของการได้เริ่มต้นมีงานทำนะครับออกจากสถานการณ์ของความยุ่งยากความเบื่อหน่ายกับ และก็ถูกออฟสอดสองดาบนะครับ ใครที่เข้ามาเริ่มจับตำในเรื่องของธุรกิจ ทางออนไลน์นะครับหรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์การสื่อสารต่างๆนะครับก็เป็น การดึงดูดเงินในทิศทางที่หลั่งไหลเข้ามาในด้วยความคล่องตัวในทิศทางที่ดีนะครับเรียกว่าเงินหมุนเวียนเข้ามาวันต่อวันในทิศทางที่ดีนะครับก็ไม่ต้องรอในเรื่องของการรับในเรื่องของรอเงินเป็นวีคหรือเป็นเดือนนะครับก็เรียกว่าหมุนเงินคล่องตัวในแต่ละวันในทุกๆวันนั่นเองก็ทำให้มีเงินเข้ามาหมุนเวียนสำรองในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็สู่ความเติบโตมั่นคงมั่นคงในทางฐานะทางการเงินนะครับ Nine of Pentacles Nine of Pentacles เก้าเหรียญนะครับการสู่ความมั่งมีสีสุขมีเงินเข้ามาหลายๆช่องทางหลายทิศทางนะครับกับการ ที่จะเกิดอะไรขึ้นในทิศทางที่ดีนะครับกับการงานที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเมื่องานเป็น The Sun นะครับการเงินก็จะส่งผลเข้ามาสู่การเป็นเศรษฐีเป็นเศรษฐีนีนะครับเก้าเหรียญก็หลายๆช่องทางของการมีรายได้รายรับอย่างมั่นคงกับความสำเร็จกับความเติบโตของการงานนะครับธุรกิจของท่านก็ตามที่จะส่งผลถึงทิศทางของการเป็นเศรษฐีหรือเศรษฐีนีในทิศทางที่ดี The King of Cups ราชาถือถ้วยนะครับการเป็นผู้ที่มีความคล่องตัวในทางการเงินนะครับแม้บางคนอาจจะไม่ได้ร่ำรวยมากมายมหาศาลนะครับแต่ก็เป็นผู้ที่มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือมีความคล่องตัวนะครับ รายรับเข้ามาแล้วก็รายจ่ายเข้ามาอยู่ในทิศทางที่เหมาะสมเป็นอยู่ในฐานะที่ระดับ ดี นะครับผู้หนึ่งแต่ก็อาจจะมีในเรื่องของ การที่ผู้เข้ามาพึ่งพาอาศัยในเรื่องของการเงินได้ในช่วงนี้นะครับก็ดูดีๆด้วยนะครับ ที่อาจจะมีคนเข้ามาสร้างสถานการณ์หรือมาขอหรืออาจจะเป็นจริงก็ได้ในเรื่องของการที่จะมาขอเงินขอความช่วยเหลือนั่นเองนะครับที่ท่านอาจจะต้องตัดสินใจอย่างใคร่ครวญอย่างรอบคอบนะครับ เพราะบางคนนั้นก็อาจจะเข้ามาด้วยความเป็นจริงบางคนก็อาจจะเข้ามาในสถานการณ์ที่อาจจะไม่ค่อย น่าเชื่อถือก็ได้อาจจะมาสร้าง กลยุทธ์วิธีเล่ห์เหลี่ยมต่างๆเพื่อให้ท่านเมตตาปราณีนะครับเพื่อให้ท่านช่วยเหลือในเรื่องการเงินออกไปแล้วก็บางทีถ้าการช่วยเหลือไม่ถูกจุดก็จะทำให้ท่านเสียความรู้สึกได้เช่นกันนะครับเรียกว่าช่วยเงินช่วยคนผิดที่ผิดทางนั่นเองแล้วก็ตัดสินใจดูดีๆนะครับในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการจ่ายเงินออกไปนะครับกับการช่วยเหลือใครนะครับต้องคิดให้รอบคอบก่อนนะครับให้กระจ่างชัดและถึงจะ ช่วยจ่ายเงินออกไปช่วยเหลือนะครับเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับแล้วก็ไพ่ The Magician นะครับการช่วงนี้ก็ดึงดูดในเรื่องของการเงินในทิศทางที่ดีโดยคำพูดวาจานะครับอาชีพที่เกี่ยวกับการ ใช้วาจาหรือในเรื่องของการ เกี่ยวกับการสื่อสารใดๆที่ส่งผลรายรับรายได้ในทิศทางที่ดีนะครับ King of Swords ราชาถือดาบนะครับ คำพูด วาจาเป็นทรัพย์นั่นเองที่จะดึงดูดเงินเข้ามานะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วการที่เป็น The Magician นั้นได้เงินมาก็จะก้าวซ้ายออกขวาในทิศทางที่ใช้จ่ายมากเช่นกันนะครับแต่ว่าท่านจะ รอบคอบมากยิ่งขึ้นโดยความเป็น The King of Swords นะครับเป็นผู้ที่มีเหตุมีผลมากกว่าเดิมนะครับในเรื่องของการใช้จ่ายเงินที่จะต้องระมัดระวัง วางระบบระเบียบในการใช้จ่ายเงินให้รัดกุมมากยิ่งขึ้น ที่เคยเป็นมานะครับใช้เหตุใช้ผลตาที่ผ่านมามีการใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายนะครับได้มาก็จ่ายไปโดยไม่คิดหน้าคิดหลังโดยปกติเจ้าราศีสิงห์นะครับก็มักจะเป็นผู้ที่พอได้เงินมาแล้วก็รีบจ่ายออกไปโดยอาจจะ เรียกว่าแม้จะเป็นผู้มีความรู้มีความสามารถมีความฉลาดนะครับแต่ว่าเวลาจ่ายเงินนี่เป็นผู้ที่ดึงเงินดูดเงินเข้ามาได้ง่ายนะครับเป็นผู้ที่ดึงดูดเงินได้คล่องแคล่วนะครับแต่ว่าเวลาจะจ่ายนั้นบางทีก็ เกิดขึ้นโดยความพึงพอใจยังไม่ทันครั้ง ยังคิดอะไรนะครับก็มักจะจ่ายออกไปนะครับก็เรียกว่ายังไม่ตัดสินใจนั่นเองนะครับในการที่จะจ่ายเงินคือยังไม่มีอะไรที่เป็นกระกระจ่างในการที่จะจ่ายจ่ายไปแล้วมันเกิดผลประโยชน์อะไรหรือเปล่านะครับบางทียังไม่เห็นผลลัพธ์ก็รีบตัดสินใจจ่ายคือพอเงินมาถึงมือก็รีบจ่ายออกไปนะครับซึ่งเป็นมักจะเป็นลักษณะแบบนี้โดยส่วนมากนะครับของชาวราศีสิงห์นะครับที่จ่ายเงินไปก่อนแล้วค่อยมาคิดทีหลังนะครับก็อาจจะทำให้ชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ก็จะมาระมัดระวังมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับจากกำนึงตึงเวทตึงผลมากกว่าเดิมในการที่จะจ่ายเงินนะครับไม่เหมือนกับที่ผ่านมาที่พอได้ปั๊บจ่ายปุ๊บนะครับโดยไม่ทันคิดอะไรนะครับแต่ตัวนี้จะ คิดรอบคอบมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักนะครับในเรื่องการเงินนั้นชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ จะมีความคล่องตัวมีความอุดมสมบูรณ์นะครับที่เข้ามาเติมเต็มในทิศทางของการเงินนะครับ ทีนี้มาดูความรักบ้างนะครับชาวราศีสิงห์ในช่วง สิบเก้า วันนี้ในเรื่องของความรักจะเป็นไปในแบบใดนะครับไพ่อาใบเช่นเดิมนะครับ Three of Swords สามดาบนะครับขึ้นมาเหมือนเรื่องของการงานเลยนะครับสามดาบ แล้วก็ Eight of Pentacles นะครับ แล้วก็ Five of Cups ห้าถ้วย แล้วก็ Nine of Pentacles อัศวิน ถือเหรียญนะครับ และก็ The World นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาว ราศีสิงห์นะครับในช่วงสิบเก้าวันนี้บางทีที่ผ่านมาบางคนนั้นอาจจะมีสถานการณ์ของความผิดหวังนะครับที่ความล้มเหลวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับที่อาจจะ หรือคนที่กำลังโสดอยู่ในตอนนี้นะครับบางทีอาจจะมีการมีความผิดหวังมาใหม่ๆหมาดๆนะครับที่รักมีปัญหานะครับแล้วก็กลายเป็นคนโสดนั่นเองนะครับอาจจะอยู่ในช่วงของการพักเยียวยาจิตใจในเรื่องของการที่จะวิเคราะห์ถึงในเรื่องของความล้มเหลวในความรักความสัมพันธ์นะครับก็กลับมาดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของจิตใจและก็ร่างกายนะครับกับการเริ่มต้นดีๆอย่างมีคุณค่าในทิศทางที่ดีนะครับมองตัวเองที่มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับการที่จะเริ่มต้นกับความรักใหม่ๆนั้นก็ขอใช้เวลาในเรื่องของการพัฒนาเยียวยาจิตใจร่างกายให้เป็นปกติแล้วก็เดินหน้าไปอย่างมีคุณค่าในทิศทางที่ดีที่จะให้มีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นต่อไปนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็จะเป็นบทเรียนในเรื่องของความรักให้ได้ศึกษาให้ได้ทำความเข้าใจว่าทำไมรักถึงล้มเหลวทำไมรักถึงผิดหวังทำไมรักถึงไม่สมหวังทำไมรักต้องทำให้เจ็บปวดต้องให้ เสียความรู้สึก ที่ไม่ดีขึ้นมานั่นเองนะครับก็จะเป็นบทเรียนที่ดีให้กับชาวราศีสิงห์นะครับที่จะนำมาวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆแล้วก็จะเริ่มต้นต่อไป ในเมื่อร่างกายกลับคืนสู่สภาพปกติจิตใจที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะเดินหน้าต่อไปอย่างมีคุณค่ากับการเริ่มต้นโอกาสดีๆนะครับก็เรียกว่าเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้นั่นเองนั่นเองก็คือการไม่ดึงรักเข้ามาใหม่ในช่วงนี้นะครับก็พัฒนาเยียวยาจิตใจให้มีคุณภาพมีคุณค่าที่ดียิ่งขึ้นแล้วก็เดินหน้าต่อไปแล้วก็พร้อมที่จะไปเผชิญกับการพบรักใหม่ในอนาคตที่จะดูให้รอบคอบในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับก็เป็นโอกาสของคนที่เพิ่งผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มานะครับส่วนคนที่เป็นโสดที่ไม่ได้ผิดหวังอะไรมานะครับในช่วงนี้ก็จะมีโอกาสในเรื่องของการที่จะ มีความรักเกิดขึ้นได้นะครับการรักดีๆที่จะมีเข้ามานะครับบางคนก็มีเกินการเดินทางกันเกิดขึ้นนะครับ จากพบกับคนต่างถิ่นต่างแดนนะครับหรือบางคนก็พบกับชาวต่างชาติที่มีเข้ามากับการเดินทางนะครับไปพบคนที่มีคุณค่าเข้ามาในชีวิตแล้วก็เริ่มต้นในการสานความรักความสัมพันธ์ที่จะเดินหน้าต่อไป ไปสู่อนาคตของความสดใสนะครับแม้นบางคนนั้นบางทีการเริ่มต้นของความรักแล้วก็จะพัฒนาไปอนาคตนั้นอาจจะเชื่องช้าสำหรับบางคนนะครับก็จะได้รับการดูแลจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาเกื้อหนุนส่งเสริมในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าไปด้วยความเหมาะสมอย่างมีคุณค่านะครับที่จะเป็นคู่รักที่เป็นคู่กิ่งทองใบหยกที่จะเหมาะสมกันในการที่จะไปสู่ของการแต่งงานในอนาคตนะครับก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาจัดการในเรื่องของมั่นหมายในเรื่องของการให้เป็นคู่รักกันต่อไปในอนาคตในทิศทางที่ดีนะครับถ้าใครที่พบเจอคนที่ถูกใจ นะครับที่จะมีเข้ามานะครับหรือบางคนนั้นบางทีอาจจะหาความรักไม่เจอนะครับแต่ว่าช่วงนี้บางทีผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาเป็นผู้จัดสรรหาให้นะครับอาจจะไปหาคนที่มีคุณค่าที่มีคุณภาพเข้ามานะครับไม่ได้เป็นการจัดกลุ่มถุงชนนะครับแต่ว่าเมื่อผู้หลักผู้ใหญ่ไปเจอคนที่ ดูว่าเหมาะสมที่จะเป็นเขยเป็นสะใภ้ให้ได้ในทิศทางที่ดีก็อาจจะมีการคุยกับผู้ที่เป็นลูกในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ให้มีการตกลงปลงใจกันนะครับเพื่อที่จะให้สู่ของการ แต่งงานมั่นหมายกันในทิศทางที่ดีต่อไปนั่นเองนะครับที่จะมีเข้ามาให้เกิดขึ้นในช่วงสิบเก้าวันนี้นะครับ ส่วน คู่รักคู่สัมพันธ์นะครับในช่วงนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ที่ เคยมีปัญหากันถ้าว่าคู่รักคู่สัมพันธ์ใดที่มัน ที่ผ่านมาสร้างความรู้สึกไม่ดีให้ความรักมันเติมเต็มกันไม่ได้นะครับมีความรู้สึกเจ็บปวดก็จิตใจกับการเดินหน้านะครับที่จะให้ความรักมีความสุขนะครับก็จะกลับมาแก้ไขกันในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อที่จะมอบโอกาสอะไรดีๆเข้าหากันนะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความรู้สึกที่ มีความหวานมีความโรแมนติกมีความสดชื่นเข้าหากันมอบสิ่งที่ดีๆเข้าหากันเรียกว่ามีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อกำจัดอะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะครับเพื่อให้มันจบสถานการณ์ต่างๆลงให้ที่ผ่านมานั้นอะไรที่มันทำให้เกิดความเจ็บปวดของความรักความสัมพันธ์นั้นได้เป็นอุทาหรณ์นะครับเป็นบทเรียนที่ดีในความรักความสัมพันธ์และก็มามอบ <coughs> อะไรที่เคยมอบให้กันแล้วทำให้เสียความรู้สึกก็จะมีการเลิกล้มกันไปนะครับแล้วก็มาเริ่มต้นกับกิจกรรมใหม่ๆมอบอะไรที่เป็นของขวัญของกำนันไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาอะไรก็ตามแต่นะครับก็จะเป็นคำพูดที่ดีๆที่มีคุณค่าต่อกันและกันนะครับบางทีก็หาสิ่งของที่มีค่าอะไรที่มีราคาเป็นของขวัญกำนันต่อจิตใจนะครับก็มามอบให้เป็นความรู้สึกดีๆที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าต่อไปอย่างมีคุณค่าในทิศทางที่ดีนะครับที่จะเกิดขึ้นให้กับ ชาวราศีสิงห์นะครับก็เป็นความรักความผูกพันที่จะมีความมั่นคงต่อไปนะครับบางคู่ก็มีความโรแมนติกมีการเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันนะครับสานความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นอย่างมั่นคงที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็เป็นความสุขที่เข้ามาเติมเต็มออกจากสถานการณ์อะไรที่มันเป็นความรู้สึกเจ็บปวดในสำหรับคนที่ มีปัญหาที่ก่อนหน้านี้นะครับส่วนคนที่ไม่ได้มีคู่ที่ไม่ได้มีปัญหานะครับก็มีการ เดินหน้าไปอย่างมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ที่เคยเป็นอยู่นะครับมีความสุขมีคุณค่าอยู่แล้วนะครับก็มีการเดินหน้าต่อไปก็แบบที่เคยได้รับมาก็มีความสุขมีความมั่นคงต่อไป อย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับและก็ นี่ก็คือในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักของชาวราศีสิงห์ในช่วงสิบเก้าวันวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้นะครับ ก็ พอประมาณนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านมีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ